สวัสดีนะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ กับผมเอก SB Motor วันนี้จะมารีวิวรถไถเบรารุสสีเหลืองคันนี้นะครับ ว่าเป็นยังไงน่าใช้ไหม เดี๋ยวมาชมกันครับ สำหรับที่เห็นอยู่นี้เป็นเจ้ารถไถยี่ห้อเบรารุสนะครับ เนี่ยนะครับ เห็นยี่ห้อไหมครับ ผมจะมารีวิวให้ชมเนี่ยเบรารุสยี่ห้อเขาเคยรีวิวไปแล้วสำหรับรถคันยี่ห้อเบรารุสนี้นะครับสำหรับที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นคนละคันกับที่เคยรีวิวไป2คันก่อน มันจะมี2คันนะครับที่ผมเคยรีวิวไป2คันนั้นผมได้ขายไปละขายกินไปละก็มาดูคันใหม่แล้วกันว่าเป็นยังไงแต่รุ่นยี่ห้อเดียวกันนะครับ เป็นเบรารุสยี่ห้อนะครับ เป็นชื่อประเทศเดียวกันกับประเทศเบลารุสนะครับ เป็นคนผลิต แล้วก็เป็นรุ่น MTZ 80 เนี่ยเดี๋ยวผมมาชมรายละเอียดกันรุ่นของเขานะครับเป็น MTZ 80 แล้วก็เป็นชื่อยี่ห้อ เป็นชื่อเดียวกับประเทศนะครับ เบลารุสก็อยู่ติดกับประเทศรัสเซียนะครับ ที่กำลังรบกันนี่แหละอยู่ติดกันเลย เอาชื่อประเทศมาตั้งเป็นยี่ห้อรถเลยนะครับ ก็คงต้องมั่นใจนะครับว่ายศรถน่ะดีถึงเอากล้าเอาประเทศมาตั้งเป็นชื่อเลย <laughs> สำหรับที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นรถไถเพลาเดียวนะครับ บอกก่อนเป็นเพลาเดียว เป็นขับหลังนะครับ ถ้าเป็นรหัส MT Z80 เนี่ยจะเป็นเพลาเดียว แต่ถ้าเป็น 82 เนี่ยจะเป็น2เพลานะครับดูยังไงดูนะครับด้านหน้าเนี้ยไม่มีเพลานะครับ เป็นคานเดียว ระบบบังคับเลี้ยวเป็นเลี้ยวล้อหน้านะครับ ที่เห็นอยู่ แต่ด้านหน้าเป็นใบไถนะครับหน้าใบไถค่อนข้างจะสภาพดีเลย ความกว้างของใบไถเนี่ยจะอยู่ที่ 2 เมตรนะครับ ใบไถแล้วก็แผ่นสำหรับใช้ไถนะครับ ตัวนี้ยังเต็มอยู่สภาพยังดีอยู่เนี่ยผมพาดูใกล้ๆสภาพยังสวยอยู่นะครับ พร้อมจานไถก็ยังสภาพดีทั้งนอกทั้งใน สภาพเนี้ยก็ไม่ค่อยได้ใช้บอกตรงๆก่อนว่ารถไม่ค่อยได้ใช้งานเนื่องจากรถคันนี้เป็นรถปลดประจำการมาจากทางราชการนะครับ เดิมนะเป็นรถตัดหญ้าที่ใช้ตัดหญ้าอยู่ตามไหลทางนะครับ ทางราชการใช้วิ่งตัดหญ้าก็จะมีชุดตัดหญ้าอยู่ด้านหลัง แต่ตอนนี้ถูกปลดออกไปแล้ว ก็ใบไถเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้งานหรอกเพราะว่าเอาไปตัดหญ้าซะเป็นส่วนใหญ่ สภาพใบไถข้างหน้าก็เลยจะค่อนข้างดีหน่อยนะครับผมพาชมอีกด้านหนึ่ง MTZ80 ท่อไอเสียจะอยู่ด้านหน้านะครับ คันนี้จะอยู่ด้านหน้า แล้วก็ไฟด้านหน้าเป็นไฟสองด้านหน้าอยู่ใต้กระจังนะครับ ตัวนี้เป็นระบบเครื่องยนต์ดีเซลนะครับเดี๋ยวผมมาชมอีกด้านหนึ่งดีกว่า เครื่องยนต์ดีเซล4สูบนะครับเป็นน้ำมันดีเซล4สูบ เนี่ย4สูบ ดูหัวฉีดจะมี4หัวนะครับเป็นดีเซล เครื่องยนต์ขนาด90แรงนะครับ ตัวนี้ความแรงอยู่ที่90แรงเป็นรถไถขนาดไซส์ mid size นะครับก็คือไซส์กลาง เป็น mid size ไซส์กลาง ขับหลัง สภาพโดยรวมสภาพยางนี้ผมให้ประมาณ 6-70% นะครับดอกยังมีนะครับ เพียงแต่มีริ้วรอยการใช้งานเฉยแต่ดอกยังมีนะครับมีสันมีขอบอยู่ ยังมีสันมีขอบอยู่ ทางซ้ายขวาเลยแล้วก็ตัวล้อเนี่ยสามารถปรับได้นะครับล้อเนี่ยสามารถยืดเข้ายืดออกได้จากซุ้มล้อนะครับ จากซุ้มล้อเนี่ย ถ้าเราอยากให้แคบลง บางทีเราวิ่งในร่องสวนร่องอะไรอยากให้แคบเราก็หดเข้าไป ที่ผมหดเข้าไปเนี่ยหดเข้าไปเลย แล้วก็สามารถยืดออกมาอีกล้อนี่สามารถคลายออกนะครับคลายน็อต คู่นี้ แล้วก็ยืดออกมาด้านนอกเลยความกว้างของล้อก็จะกว้างขึ้นแล้วก็กำลังในการดันในการลุยก็จะมากขึ้นนะครับเพราะว่าฐานล้อกว้างขึ้น แต่ตัวนี้หดเข้าละหดเข้าได้ทั้ง ซ้ายข้างขวานะครับแล้วหดเข้าได้แล้วก็มีเพลาปั่น เช่นเดิมนะครับเหมือนกันทุกรุ่นก็จะมีเพลาปั่น PTO อยู่ด้านหลังสำหรับไว้ปั่นผานไถหรือโรตารี่นะครับแต่ต้องแจ้งก่อนคันนี้ไม่มีนะครับคันนี้ไม่มีผานไถไม่มีโรตารี่นะครับ แล้วก็ไม่มีแขนตุ๊กตาแต่มีหูอยู่นะครับหูเห็นไหมฮะ จะมีหูอยู่ซ้ายขวาก็ ต้องติดตั้งเพิ่มนะครับตัวนี้ต้องมาติดตั้งเพิ่มอุปกรณ์ เกี่ยวกับทำผานไถนะครับถ้าเกิดกรณีใครอยากใช้อุปกรณ์ไถหรือโรตารี่เพิ่มนะครับก็สามารถติดตั้งเพิ่มได้นะครับแต่ตัวนี้เบื้องต้นแจ้งไว้ก่อนว่าไม่มีนะครับต้องไปหาใส่เอาเอง แล้วก็แบตเตอรี่จะใส่อยู่ช่องนี้ ช่องนี้จะใส่แบตเตอรี่นะครับเดี๋ยวผมพาดูนี่ไง เพื่อจะได้เป็นความรู้ด้วยก็เป็นเบลารุสนะครับแผ่นเพจ Made in Belarus เห็นไหมฮะก็คือประเทศเบลารุสเลยรหัส MTZ80 มีรหัสรุ่นมี serial ครบนะครับตัวนี้มีเอกสารเล่มทะเบียนนะครับเป็นคู่มือของ กรมการขนส่งเลยสามารถโอนกันกรมการขนส่งได้นะครับ จุดโอนถูกต้องภาษีไม่ขาดนะครับคันนี้แล้วก็น้ำหนักตัวรถอยู่ที่ 3,500 กิโล 3.5 ตัน 3.5 ตัน ถังน้ำมัน 2 ถังพ่วงกันเลยนะครับเนี่ย น้ำมันดีเซลสามารถพ่วงกันได้ก็ความจุ ของถัง รถคันนี้ก็อยู่ที่ เดี๋ยวผมดูให้130 ลิตร ตัวนี้จุอยู่ที่130 ลิตรนะครับ เป็นน้ำมันดีเซล ปั๊มไฮดรอลิกน้ำมันไฮดรอลิกก็จุที่ 20 ลิตร คันนี้ปั๊มไฮดรอลิก ถังไม่ใหญ่ไม่เปลืองนะครับ แล้วก็ กรองอากาศอยู่นี่ทำความสะอาดง่ายนะครับก็คือเช็คก็คือข้อดีของตัวนี้ ไม่ต้องเปิดฝากระโปรงให้ยุ่งยากก็คือเช็คซ้ายขวายืนเช็คได้เลย เปลี่ยนกรองโซล่ากรองน้ำมันเครื่อง สายพานไดชาร์จ เช็คกรองอากาศ เติมน้ำมันเครื่อง ก็ค่อนข้างจะ service ง่ายนะครับตัวนี้ซ่อมง่ายแล้วก็ไม่มีระบบไฟฟ้ากวนใจก็คือเป็น manual หมด แล้วก็ระบบ การขับเคลื่อนเป็นพวงมาลัย power นะครับ เกวัด อุปกรณ์ครบนะครับผมพาดูใกล้ๆเกวัดอุปกรณ์ครบตัวนี้สตาร์ททีเดียวเลยนะครับคันนี้สตาร์ทชึ่งทีเดียวติดเลย แล้วก็เดี๋ยว ผมพาดูใกล้ๆเผื่อเห็นเลข รายละเอียด ก็รถ ต้องบอกก่อนว่าคันนี้ใช้งานน้อย ถ้ารถ สภาพเน้นใช้งานน้อยก็เป็นสภาพประมาณนี้นะครับแต่รถเพียงแต่จะเก่าตามปีเพราะตัวนี้รถปี 43 43 44 รถปี 44 จดปี 43จดปี 43 ครับ ตัวนี้ก็ 22 ปีตอนนี้ปี 65 แล้ว รถคันนี้ 20 กว่าปีแล้ว แต่เป็นรถประวัติดีนะครับใช้งานน้อยแล้วก็ติดเครื่องใช้งานได้เลยปั๊มไฮดรอลิกแรงนะครับ มาดูแกนไฮดรอลิก ตัวนี้แกนไฮดรอลิกผมให้ดูแกนเขา แกนยังใสอยู่นะครับเนี่ย เห็นไหมฮะ แกนยังใสอยู่มีรอยขนแมวนิดหน่อย แกนไม่เป็นรอยเยอะนะครับไม่เป็นร่องไม่บาด สายขวาเลย แล้วก็มีหลังคานะครับตัวนี้ไม่ใช่เก๋งทึบนะครับเป็นเก๋งเปิดโล่ง ก็รุ่นนี้ body เขา ลักษณะเด่นของเขาก็คือคนขับจะอยู่สูงแล้วก็เป็น ฝากระโปรงเป็น ฝากระโปรงค่อนข้างจะ ลาดลงนะครับทำให้คนขับเนี่ยจะมองเห็นง่ายกระจังหน้าจะเล็ก ทำให้เวลาคนขับเนี่ยมองเห็นง่ายไม่บังคนขับ คนขับจะมองมาเห็นด้านหน้าง่ายนะครับเป็น body ของเขาก็จะ เน้น ให้แบบคนขับเนี่ยอยู่สูงเห็นไหมบันไดขั้นเขา3ขั้นเลยนะครับนี่ 3-4 ขั้นถึงจะ step คนขับก็ค่อนข้างจะอยู่สูง แล้วเวลามองจากสูงมาเวลาทำงานเนี่ยก็ทำให้ทัศนวิสัยดีนะครับ มองเห็นง่าย ลืมบอกเครื่องคันนี้ 4 สูบขนาด 4.7 ลิตรนะครับ ความจุ 4.7 ลิตรก็รถคันนี้ ก็ต้องบอกก่อนเป็นรถทางประเทศยุโรปก็จะใช้งานทางยุโรปจะเป็นส่วนใหญ่นะครับ ก็ ถ้าทางบ้านเราก็จะมีเห็นที่ใช้หลักๆก็คือทางหน่วยงานรัฐ อย่างเช่นกรมทางนะครับจะใช้ตัวนี้ทั่วประเทศ จะมีหมดนะครับถ้าสังเกตดีๆก็จะมีรถคันนี้วิ่งตัดหญ้าอยู่ตามไหลทาง ก็ถ้าเป็นเอกชนก็จะยังไม่มีแต่เรื่องอะไรไม่ต้องห่วงนะครับหาได้นะครับตัวนี้ สามารถสั่งได้เพราะว่าเป็นทางยุโรปก็จะเทียบคล้ายๆฟอร์ดคล้ายๆจอห์นเดียไปอย่างนั้น ก็ หรือตระกูลแม็กซี่ก็ใช้อะไหล่เทียบเคียงกันได้นะครับ แล้วก็ยางเบอร์ลืมบอกยางเบอร์ยางหน้าเนี่ยเป็นยางเบอร์900ขอบ20สามารถใช้เดียวใช้ได้กับยางรถบรรทุก6ล้อได้เลยนะครับ ทั่วไปได้เลย6ล้อบรรทุก สามารถเอามาเปลี่ยนใส่ด้วยกันได้เลยนะครับยางตัวเนี้ยคู่หน้าเนี่ย ไม่ต้องห่วงเรื่องว่าหายางไม่มีก็จับใส่ด้วยกันได้เลยนะครับดอกก็แล้วแต่อยากให้วิ่งเร็วก็ดอกเรียบอยากให้ตะกุยดีก็ดอก บ้างใหญ่ ก็จะตะกุยดีขึ้นมาหน่อย แล้วก็ยางหลัง เป็น ยางเบอร์ เดี๋ยวผมพาให้ดู ยางหลังตัวนี้เป็นยาง 18.4 นะครับ 18.4 ขอบ 30นี่นะครับ 18.4 ขอบ 30 แล้วก็ปรับได้เหมือนที่บอก ยืดล้อยืดฐานล้อออกมาได้ ก็ เบื้องต้นโดยรวมของรายละเอียดของรุ่นนี้ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะพาชมการวิธีการใช้งานนะครับ โอเคครับ อ้าวมาชมสาธิตการติดเครื่องทำงานนะครับ ตัวนี้ ติดเครื่องขับพวงมาลัย power นะครับ เลี้ยวสบายๆเลยครับมือเดียวได้เลย แล้วก็ที่สำคัญ ไอเสียไม่มีนะครับเห็นไหมฮะเครื่องยังแน่นอยู่ อันนี้ไอเสียไม่มีเครื่องยังฟิตนะครับ เดินหน้าถอยหลังใช้งานได้ปกตินะครับแล้วก็ไถงานไถ เกจปรับใช้งานได้เลยนะครับใบมีดเต็มผมบอกก่อนใบมีดนี้ 90% น่ะ อีก 10% นี่คือสนิมที่กินไปเฉยๆนะครับไม่มีร่องรอยแตกเลยนะครับ แทบไม่เคยได้ใช้งานเลย แล้วก็พวงมาลัยเบาครับมือเดียวได้เลยอย่างที่เห็น ก็จุดข้อดีของรุ่นนี้คือ บอดี้กระจังหน้าที่เล็กนะครับทำให้เวลาคนขับเนี่ยขับง่าย เพราะว่าจะอยู่ด้านบนจะอยู่สูงหน่อย กระจังหน้าเล็กก็ทำให้ไม่บังทัศนวิสัยนะครับเนี่ยสภาพยางอย่างที่ผมบอกยางยัง 60-70% อยู่นะครับ เอาไปไม่ต้องไปเปลี่ยนนะครับใช้ไปก่อนค่อยเปลี่ยน เสียงจะดังหน่อยนะครับต้องขออภัยเพราะว่ารถติดเครื่อง ระบบไฮดรอลิกยกใบไถใช้งานได้ปกตินะครับ ใช้งานได้แรงไม่มีเสียงโหลดแล้วก็เครื่องไม่มีควันนะครับเครื่องยังแน่นอยู่ รับประกันตัวนี้เครื่องติดทีเดียวเลย มีแค่ตอนเร่งนิดหน่อยเห็นไหมฮะมีแค่ตอนนี้แต่พอออกตัวไปแล้วก็ไม่มีควันเนี่ยชมอีกด้านหนึ่ง ตัวนี้การรั่วซึมไม่มีนะครับ เรื่องระบบรั่วซึมไม่มีนะครับ ว่ามีรั่วมีซึมมีน้ำมัน ไหลอะไรไม่มีนะครับ ตัวนี้แห้งสนิทดีนะครับ ใช้งานได้ปกติ ก็ถือว่าแล้วก็ body ผมลืมบอก body พวกนี้ body เฟรมกระจัง ทุกอย่างเนี่ยเหล็กล้วนเลยนะครับ แข็งนะครับ เหล็กแล้วก็เหล็กหนาด้วยนะครับ บอกเลยว่าเหล็กหนา ไม่ต้องห่วงว่าเอาไปลุยเอาไปเบิกป่าแล้วก็จะ หักจะแตกไม่มีนะครับ ตัวนี้แข็งหมดเลยทั้งคัน body เหล็กเหล็กหนาทั้งคันนะครับ เกียร์ใหญ่ด้วยครับตัวนี้ลูกเกียร์ใหญ่ มากับเครื่องที่แรงม้าค่อนข้างเยอะ body ไม่ได้ใหญ่มากก็ทำให้แรงของตัวเขาอะแรงพอสมควรนะครับ ก็ เป็นการทำงานให้ชมนะครับ เดี๋ยวผมจะสรุปให้ดูนะครับ ว่าเจ้าคันนี้เป็นยังไงบ้าง ลืมบอก แถมนะครับ ยกให้ดู ยกใบมีดให้ดูนะครับค้ำใบมีดล้อลอยนะครับ หรือว่าพิสูจน์ดูว่าปั๊มแรงไม่แรง โอเค เป็นยังไงครับสำหรับใครที่กำลังหารถไถหรือดูรถไถสนใจรถไถอยู่ก็ดูคันนี้ไว้เป็นพิจารณาได้อีกคันนะครับสำหรับใครที่ สนใจเจ้าคันนี้ก็ ผมทิ้งรายละเอียดการติดต่อไว้ใต้วิดีโอนะครับก็สามารถโทรมาสอบถามได้ไลน์ได้ Facebook ข้างล่างมีหมดนะครับหรือโทรมาได้หมดหรือจะ inbox ใต้วิดีโอสอบถามมาได้นะครับก็ถ้ายังอยู่ก็จะบอกว่ารายละเอียดไปให้แต่ถ้าบอกว่าขายแล้วก็คือไม่มีแล้วนะครับหมดแล้วนะครับก็ต้องบอกก่อนว่ามีคันเดียว รถคันนี้ก็ผมแจ้งราคาไปเลยคันนี้สภาพอย่างที่ในวิดีโอเป๊ะเลยนะครับขับใช้งานได้เอกสารคู่มือเล่มจดทะเบียนกรมการขนส่งได้ภาษีไม่ขาดนะครับผมเปิดราคาไว้ที่ 170,000 บาท บอกไว้ก่อนนะครับรถขนาด90แรงม้านะครับ 170,000 บาทฐานล้อปรับได้ก็ หมดแล้วหมดเลย มาก่อนได้ก่อน สำหรับวันนี้ ผมเอก SB Motor ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่วิดีโอหน้าจะเป็นคันไหนรอชมกันนะครับ สวัสดีครับ